รู้ไหมครับว่าเรื่องเงินน่ะไม่ใช่เรื่องของตรรกะเลย แต่เป็นเรื่องจิตวิทยากับกับดักความคิดที่เรามองไม่เห็น เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนเก่งๆ ฉลาดฉลาดถึงตัดสินใจเรื่องเงินพลาดกันได้ ก็เพราะว่าเรื่องเงินมันใช้หลักจิตวิทยามากกว่าตรรกะซะอีก และความคิดของเราเองนี่แหละที่คอยขัดขวางเราอยู่ เรามาเริ่มกันที่เกมแรกเลยดีกว่าครับ เกมความคิดภายในที่เป็นตัวกำหนดการตัดสินใจเรื่องเงินของเราทุกอย่าง คือมุมมองเรื่องเงินของเราทุกคนเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลย ซึ่งจริงๆมันเล็กนิดเดียวเอง นั่นแหละครับที่ทำให้การตัดสินใจเรื่องเงินดูสมเหตุสมผลมากๆสำหรับเจ้าของเรื่องราวนั้นๆน่ะนะ อย่างเรื่องนี้ที่แสดงให้เห็นว่าบางครั้งโชคกับความเสี่ยงน่ะมันมีพลังมากกว่าความพยายามอย่างเดียวซะอีก ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือ มองหารูปแบบความสำเร็จที่ทำซ้ำได้ ไม่ใช่ไปยึดติดกับเรื่องราวของคนคนเดียว แล้วเกมความคิดภายในนี่เองครับที่พาเราไปสู่เกมที่ สอง เกมภายนอก หรือก็คือเกมแห่งสถานะทางสังคม มันมีความย้อนแย้งอยู่อย่างหนึ่งคือ คนอื่นน่ะไม่ได้ชื่นชมเจ้าของรถหรอกนะ แต่พวกเขากำลังจินตนาการว่าตัวเองได้ขับมัน พูดง่าย ๆ ก็คือของแพงๆ มันเป็นแค่กระจกสะท้อนความอยากของคนอื่นแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำให้ใครชื่นชมเจ้าของเลย ความรวยจริงๆน่ะคือสินทรัพย์ที่เรามองไม่เห็นนะครับ ไม่ใช่ของหรูๆที่ซื้อมาเพื่อให้คนอื่นมองว่ารวย และอันตรายมันอยู่ตรงนี้แหละครับ การเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ทำให้เราเอาสิ่งสำคัญไปเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เอาล่ะ พอเข้าใจเกมทั้งสองแล้วคำถามคือแล้วจะชนะเกมนี้ได้ยังไงคำตอบก็คือต้องเล่นเกมยาวครับ ลองดูตัวอย่างของวอร์เรน บัฟเฟตต์สิครับ ความรวยของเขาน่ะมันพุ่งพรวดแบบสุดๆ ก็ตอนช่วงท้ายๆของชีวิตนี่เอง ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของความรวยทั้งหมดของเขามาหลังอายุ หกสิบห้า ปีไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้เรามองความผันผวนของตลาดเป็นค่าตั๋วเพื่อเข้ารับผลตอบแทนนะครับ ไม่ใช่ค่าปรับ จะเห็นว่าการสร้างความรวยกับการรักษามันไว้เนี่ย มันคือคนละเกมเลย ใช้ทักษะคนละชุด ความคิดคนละแบบ แล้วรางวัลสูงสุดของเกมนี้มันคืออะไรกันแน่ บอกได้เลยว่าไม่ใช่ของนอกกายอย่างที่คิดกันครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีอิสระที่จะควบคุมเวลาของตัวเองได้ ตื่นมาแล้วบอกตัวเองได้ว่า วันนี้อยากทำอะไรก็ทำ เงินออมก็คือช่องว่างระหว่างรายได้กับอีโก้ของเรานั่นเองครับ ซึ่งมันคือตัวสร้างความยืดหยุ่นทางการเงินให้เรา ที่สำคัญคือเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แผนการเงินที่ดีที่สุดเลย ต้องกลางๆและยืดหยุ่นเข้าไว้ครับ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากให้ลองกลับไปคิดก็คือ แล้วเกมการเงินที่เรากำลังเล่นอยู่ทุกวันนี้ เป็นเกมแบบไหนกันแน่ครับ